สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 358 กันแล้วนะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจเอาไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบานๆนะคะ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญมงคลบพิตรศรีอยุธยานะคะ เหรียญสวยๆเลยนะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะเหรียญสวยๆเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ300 บาทนะคะเหรียญมงคลเบอร์พิษนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ2482นะ เหรียญสวยมากๆเลยนะคะเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นเหรียญไม่รู้หลวงพ่ออะไรเหมือนกันนะคะคุณลูกค้ามันเป็นอย่างนี้อ่ะ เนี่ย ให้หนูด้านข้างนะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ มันเป็นอย่างนี้นะคะคุณลูกค้า300 บาทนะคะท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะคะคุณลูกค้า <laughs> ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นพระ ปิดตาไม้ค้ำ เกวียนนะคะ ไม้ค้ำเกวียนหลวงปู่จีนนะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะพระปิดตาไม้ค้ำนะคะเกวียนหลวงปู่จีนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ400 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็นพระปิดตานะคะ หลวง พระปิดตาหลวงพ่อแก้วผงคุกลักนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะสวยๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นเหรียญ หล่อปิดตาหลวงพ่อห้อยนะคะหลวงพ่อห้อยวัดหอมเกร็ดนะ นี่นะคะเหรียญหล่อพระปิดตาหลวงพ่อห้อยวัดหอมเกร็ดองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นพระชัย เฉลิมพลนะคะเป็นเนื้อนวะนะคะ คุณตาบอกแบบนี้นะคะ คุณตาบอกว่าเป็นเนื้อนวะนะคะอุ้ย มันจิ้วนะคะ องค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ สวยๆเลยนะพระชัยเฉลิมพลนะคะ350 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นพระปิดตาวัดทองเนื้อเมฆพัดนะคะ สวยๆเลยนะ องค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ พระปิดตาวัดทองเนื้อเมฆพัดนะคะ350 บาทนะ สนใจเธอมาปิดได้นะคะ คุณลูกค้าชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนเธอมาปิดกับหนูได้นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ โอ้ย รายการที่9นี้เป็นพระชินราช2485นะคะวัดปรกเจริญเนื้อสำริดนะ พระชินราช2485วัดปกเจริญเนื้อสำริดนี้หนูเอา350 บาทนะคะคุณลูกค้า350 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นพระยอดธงเนื้อสำริดเงินนะคะ เอ้ย <laughs> ประมาณนี้นะคะ <laughs> หนูจดน่าจะถูกแล้วมั้ง <laughs> นี่หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะ คุณลูกค้าสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ พระยอดธงสำริดเงินนะคะ400 บาทนะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะ เอ้ย11นะคะ10ผ่านไปแมปนะคะคุณลูกค้ารายการที่11นะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จตุ๊กตานะคะหลวงพ่อเตวัดคงทองนะคะหลวงพ่อเตวัดคงทองนะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ สวยๆเลยนะ พระสมเด็จตุ๊กตาหลวงพ่อเตวัดคงทองนะคะ เอา นี่นะคะ300 บาทนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ7ชั้นนะคะพระสมเด็จ7ชั้นอยู่เอา400 บาทนะคะ400 บาทเด้อคุณลูกค้า สวยๆเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระสมเด็จอรหัง โตกัง สมเด็จอรหังโต๊ะกังนะคะ วัดสร้อยทองนะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ สวยๆเลยนะ สมเด็จอรหังโต๊ะกังนะคะ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะคะ คุณลูกค้าต่อไปนะคะ เป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้จะเป็นพระนางพญานะคะ เป็นสองสีนะคะ คุณลูกค้า สีนี้เอาเท้าเขียวๆนะคะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ มันเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า พระนางพญานะคะ400 บาทนะคะ นี่นะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่15นะคะ15นี้เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พร้อมเรียบนะคะ คุณลูกค้า พระผงสุพรรณนะนี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะ องค์นี้หนูเอา450 บาทนะคะ450 บาท พระผงสุพรรณนะคะ คุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะคะองค์นี้450 บาทค่ะ ต่อไปนะคะต่อเป็นรายการที่16นะ รายการที่16นี้จะเป็นตะกรุด ใบลานบางปืนหลวงพ่อรุ่งนะคะ ตะกรุดใบลานบางปืนหลวงพ่อรุ่งนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะคะ นี่นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะเอ้ย17นะคะโอ้ยไม่ค่ะนี่จังใดนี่ <laughs> 19นี้จะเป็นพระว่านจำปาสักนะคะ คุณลูกค้าพระว่านจำปาสัก องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ พระว่านจำปาสักนะคะ300 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วผงคุกลักนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วผงคุกรักองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท นี่นะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะ กับหัวกับหาง19นี้จะเป็นปลัดนาง เดี๋ยวก่อนนะคะ ปลัดนางควรนะคะคุณลูกค้าปลัดนางควรหัวชะมดนะคะ หลวงพ่อพี่นาวัดท่าเกยนะคะอันนี้จะยาว 5.3 นิ้วนะคะ นี่นะปลัดนางควรหัวชะมดนะคะหลวงพ่อพี่นานะคะ วัดท่าเกยอันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะยาว 5.3 นิ้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะเป็นรายการที่20นะคะ ที่20นี้จะเป็นเทวรูปธาราวดีพระพรหมนะคะเป็นพระพรหมนะคะ นี่นะคะ กูเพชรบูรณ์นะ สวยๆเลยนะคะอันนี้จะกว้างฐานตรงนี้5 นิ้ว 5 นิ้วครึ่งนะคะคุณลูกค้า 07.9 นิ้วนะคะเป็นเนื้อสำริดสนิมหยกนะคะ นี่นะเนื้อสำริดสนิมหยกนะคะ เห็นกันชัดไหม องค์นี้หนูเอา900 บาทนะคะ900 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะนี่นะคะ เทวรูปธาราวดีนะคะเป็นพระพรหมกู่เพชรบูรณ์นะคะคุณลูกค้ากว้างฐาน5 นิ้วครึ่งนะคะสูง 7.9 นิ้วนะคะเป็นเนื้อสำริดสนิมหยกนะ900 บาทนะคะสวยๆกันเลยนะคะสวยมากๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวหนูวางก่อนนะคะมันหนักนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่ 358 นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแลสนใจตรงไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบานๆนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจตรงไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ